ครับ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันกับวิธีการสมัคร email ใหม่ ในผลิตภัณฑ์ Google นะครับ เพื่อใช้ท่องเว็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือสร้างช่อง YouTube นะครับ อันดับแรกให้เรากดเข้าไปที่ Gmail เลยนะครับ นี่ครับที่วงไว้ เมื่อกดเข้ามาแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตดูที่มุมบนสุดซ้ายมือนะครับ มันจะมีสามขีดอยู่ให้เรากดเข้าไปนะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วก็เลื่อนขึ้นให้สุดนะครับ แล้วมาคลิกคำว่าการตั้งค่า เหมือนเดิมครับ เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้ว เราก็ทำการเลื่อนขึ้นให้สุดนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มบัญชีนะครับ ให้คลิกไปตรงนี้นะครับ เมื่อเด้งมาอีกหน้าก็ให้คลิกไปที่ Google นะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วก็รอให้เครื่องตรวจสอบสักครู่ จะสังเกตเห็นซ้ายมือล่างสุดนะครับคำว่าสร้างบัญชี ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกไปคำว่าสำหรับตัวเอง มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราได้ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับ แต่ในที่นี้ผมจะสมมุติชื่อขึ้นมาเฉยๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดู อันนี้เป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมา สมมุติขึ้นมา ใส่เข้าไปครับ ชื่อสมมาตร เฟื่องคู่ฟ้านะครับ แล้วก็คลิกคำว่าถัดไป มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ รวมทั้งเพศ แล้วก็เราเกิดวันอะไรเราก็ใส่ไปนะครับ เดือนอะไรเราก็ใส่ใส่เดือนเข้าไปแล้วก็เป็นปี ปีในที่นี้เป็นคศนะครับคริสตศักราชนะครับ ก็ใส่เข้าไป เป็นหนึ่งเก้าแปดห้า เสร็จแล้วเราก็เลือกเพศ จะหญิงก็ใส่หญิงชายก็ใส่ชาย เมื่อให้ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไป มันก็จะเด้งมาอีกอีกหน้า ส่วนสองแถวด้านบนเนี่ยเป็นทาง Google นะครับที่เขาตั้ง อีเมลมาให้เรา เราจะเลือก ตัวไหนก็ได้ครับแถวหนึ่งหรือแถวสองก็ได้หรือถ้าเราไม่ชอบเราตั้งอีเมลของเราเองก็ได้นะครับนี่ครับด้านล่างสุด ในที่นี้ผมจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดสร้างเองสร้างที่อยู่อีเมลครับ ในส่วนนี้เราก็ ใส่อะไรก็ได้นะครับอีเมลแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อนามสกุลเราหรือว่า เราจะตั้ง แบบเก๋ๆก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ คลิกคำว่าถัดไป เมื่อมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับชื่อนี้ก็มีคนใช้แล้ว เราก็ทำการ เปลี่ยนชื่อใหม่หรือว่าเพิ่ม ตัวเลขเข้าไปก็ได้ครับตัวนี้ผมเพิ่มเลขเข้าไป ศูนย์เก้าเข้าไปแล้วก็ คลิก ถัดไปเหมือนเดิมครับ ถ้ามันได้มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเพื่อให้เรา ตั้งรหัสใส่รหัส ในรหัสที่นี้ก็แปดตัวขึ้นไปนะครับ จะใส่ เฉพาะตัวเลขก็ได้หรือว่าจะผสม ในส่วนเป็นที่เป็นตัวอังกฤษก็ได้นะครับ เพื่อให้มันรัดกุมในการตั้งรหัส ก็ใส่รหัสเข้าไป เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดห้า อันนี้ผมใส่รหัสในวันเดือน ปีเกิดนะครับแล้วก็เพิ่มด้วย ตัวอังกฤษเข้าไป สามตัว แล้วก็ ตั้งเสร็จแล้วก็ คลิกคำว่าถัดไป เมื่อมันเด้งมาหน้านี้นะครับก็ เลื่อนขึ้นให้สุดนะครับ มันจะให้เรา เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ แต่ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับตัวนี้ให้เลือกข้ามไปก่อนก็ได้ เราก็คลิกข้ามไป จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับมันเด้งมา นี่ครับชื่อเราชื่อและอีเมลเรา ตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จก็ กดถัดไปได้เลยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาอีก อ่าเป็นข้อกำหนด ใครจะขยันอ่านก็ได้นะครับ แต่เราเลื่อนขึ้นมาให้สุดแล้วก็กดคำว่ายอมรับ ก็รอสักครู่นะครับ เครื่องกำลังตรวจสอบ เครื่องตรวจสอบเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับอีเมลทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ จะมาดูอีเมลเราที่ตั้งใหม่นะครับนี่ครับที่สอนชี้ไปนะครับ เป็นอีเมลใหม่ที่ผม สร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการสร้างบัญชี Gmail ของเรา เราก็เอา อีเมลตัวนี้ไป สร้าง Facebook หรือว่าไปเปิดช่อง YouTube ได้เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็ให้เรา จดบันทึกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นอีเมลชื่อวันเดือนปีเกิดรหัส นะครับต้องจำไว้ให้ดี เพื่อภายภาคหน้าเราได้เอาไปใช้กับบัญชีต่างๆมันจะได้ ง่ายต่อการสมัครนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สังคมจะน่าอยู่มันเรียนรู้และแบ่งปัน